อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับกระผมโกแจ็ค ในรายการตำนานเกจิ วันนี้จะขอกล่าวถึง ประวัติและปฏิปทาของ หลวงปู่ธูปเขมสิริ วัดแคนางเลิ้ง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พระราชธรรมวิจารณ์หลวงปู่ธูปเขมสิริ วัดแคนางเลิ้ง พระเกจิผู้มีวิทยาคมเข้มขลัง ชื่อเสียงโด่งดังในยุคหลังปี สองพันห้าร้อย พระเครื่องเข้มขลังดีทางอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมอย่างโดดเด่น หลวงปู่ธูป หรือพระราชธรรมวิจารณ์ เป็นพระยุคเก่าที่สมถะมีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายให้การอนุเคราะห์สาธุชน เปี่ยมล้นด้วยพรหมวิหาร ให้การต้อนรับขับสู้แขกผู้มาเยือนอย่างมีไมตรีจิต เป็นที่เคารพนับถือของบรรพชิตและคฤหัสถ์โดยทั่วไป นับตั้งแต่สงครามอินโดจีนเรื่อยมา วัดสุนทรธรรมทานหรือวัดแคนางเลิ้ง หรืออีกชื่อหนึ่ง วัดสนามกระบือ ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สามนั้น ถือเป็นสถานที่ต้อนรับพระเกจิอาจารย์ ที่อยู่ต่างจังหวัดมากมาย หลวงปู่ธูป จึงมีความสนิทคุ้นเคยและมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ทางพุทธาคมคาถากับพระผู้ทรงวิทยาคมในสมัยนั้น หลายต่อหลายรูป ยังได้รับตำรับตำราจากพระคณาจารย์บางองค์เป็นการเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่แล้วโดยเฉพาะวิชาอยู่ยง นั้นเป็นที่เล่าลือมาก ต่อมาในระยะหลังๆพระเกจิอาจารย์มาเยือนวัดแคนางเลิ้งเพียงไม่กี่รูป เพราะชราภาพ ไม่สะดวกในการเดินทาง คงมีแต่หลวงพ่อแช่ม วัดตาก้องนครปฐมหลวงพ่อนอวัดกลาง และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยา ซึ่งปัจจุบันคงเหลือแต่เพียงเรื่องราวของท่านที่ถูกนำมาถ่ายทอดเล่าขานสืบต่อกันมา หลวงปู่ธูปเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่เก้าของวัดแคนางเลิ้งที่มีความเข้มขลังทางพุทธาอาคมเป็นเกจิร่วมยุคกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่เสงวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนครปฐม โดยเฉพาะหลวงปู่โต๊ะจะสนิทสนมกันมาก เมื่อวัดแคมีการปลุกเสกพระจะต้องนิมนต์หลวงปู่โต๊ะ ไปร่วมนั่งปกทุกครั้ง สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านไม่ยอมเปิดเผยวิทยาคุณด้านนี้ ให้เป็นที่แพร่หลายมากนัก ผู้คนทั่วไป จึงไม่ค่อยมีโอกาสรับรู้นอกจากผู้อยู่ใกล้ชิดและติดตาม หลวงปู่ธูปเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ตำบลบางหลวงเอียง อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อเดช และมารดาชื่อผ่อง ท่านกำพร้าบิดามารดาตอนอายุได้เพียงขวบเศษ ต่อมาท่านจึงได้มาอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่กรุงเทพ คือเจ้าพระยาราชสุภมิตร และท่านผู้หญิงแปลก ระหว่างนี้ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่กรุงเทพ และได้ศึกษาหนังสือขอม บาลีต่างๆ นำไปฝากให้เรียนอักษรสมัยที่วัดตะกู โดยมีพระอาจารย์เอม เจ้าอาวาสขณะนั้น เป็นครูสอนเรียนหนังสือไทยเบื้องต้น มีปฐมกอกา มูลบทบรรพกิจ หนังสือพระมาลัย และขอม เป็นพื้นฐานเบื้องต้น จากนั้นได้ย้ายมาศึกษาวิชามูลกันจาย และเรียนหนังสือบาลี ที่วัดศาลาปูน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากเล่าเรียนจนแตกฉานแล้ว พี่ชายของท่าน ซึ่งอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่กรุงเทพ คือพลตำรวจเอกเจ้าพระยา ราชสุภนิมิตร และท่านผู้หญิงแปลก ได้มารับท่านไปอยู่ที่กรุงเทพ และได้ให้ความเมตตา อุปการะเป็นอย่างดี โดยให้เข้าเรียนหนังสือต่อ ที่โรงเรียนวัดส้มเกลี้ยง หรือวัดลาดผาติการามในปัจจุบัน จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในขณะที่เล่าเรียนได้มีโอกาสติดตาม พลตำรวจเอก เจ้าพระยาราชสุภนิมิตร เข้าเฝ้า และติดตามเบื้องยุคลบาท สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีต่างๆ และการเสด็จแปรพระราชฐานในต่างจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง เมื่ออายุครบเกณฑ์ทหารได้สมัครเข้ารับราชการ เป็นทหารรักษาวังอยู่สองปี หลังปลดประจำการ ท่านเจ้าพระยาและท่านผู้หญิงได้อุปถัมภ์ให้เข้ารับการอุปสมบท ณ วัดสุนทรธรรมทาน เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระวรรณรัตน์จ่าย เจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอริยมุนี หว่าง เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพุทธบาล เนตร เจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมทาน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่า เขมสิริ ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแคนางเลิ้ง ศึกษาพระธรรมวินัย กับพระครูพุทธบาล มาโดยลำดับ และยังได้ศึกษานักธรรมชั้นตรี ในสำนักเรียนวัดเบญจมบพิตร เมื่อถึงกำหนดสอบธรรมสนามหลวง เกิดอาพาธกระทันหัน จึงล้มเลิกการศึกษาทางด้านคันธธุระ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และหันมาเอาดีทางสมถกรรมฐาน และพุทธาคมคาถา ประมาณพรรษาที่สาม ได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ เรียนวิชากรรมฐานชั้นสูง กับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จนบรรลุฌานขั้นสูง สามารถแสดงอิทธิคุณต่างๆได้ยิ่งกว่านั้น ยังได้ศึกษาเวทมนต์คาถาซึ่งเป็นวิชาการแขนงหนึ่งที่พระเถระยุคเก่าต้องใฝ่หาเรียนรู้เพื่อประโยชน์ในงานพระศาสนาต่างๆอาทิ การปลุกเสกวัตถุมงคลในรูปแบบต่างๆ ซึ่งต้องอาศัยพระผู้ทรงวิทยาคุณเป็นผู้ภาวนาปลุกเสก โดยได้รับการประสิทธิ์ประสาทจากหลวงพ่อปานมาเต็มเปี่ยม จากนั้น จึงไปเรียนวิชากับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ ได้เรียนวิชาทำเชือกคาดเอว ที่มีประสบการณ์ คือ ไม่ไหม้ไฟ นอกจากท่านจะได้เรียนกับหลวงพ่อปานและหลวงพ่อขันแล้ว ท่านยังได้เดินทางไปเรียนกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง ที่นครปฐมอีก หลวงพ่อแช่มและหลวงปู่ทูบได้เดินทางไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด ต่อมาท่านก็ได้รู้จักกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมในคราวที่เดินทางไปวัดตากล้องนี่เอง และได้แลกเปลี่ยนวิชากัน หลวงปู่ทูบใช้เวลาศึกษาอยู่กับหลวงพ่อปานประมาณหนึ่งพรรษา จึงกลับคืนวัดสุนทรธรรมทาน และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้หลังตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบแทนพระครูพุทธบาลที่ขอลาสิกขาบทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และผ่านการลงคะแนนเลือกตั้ง จนได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่มีอายุได้ สามสิบ ปีพรรษาที่ แปด นับเป็นพระหนุ่มที่มีพรรษาน้อยสุด ที่ได้เป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดในเขตจังหวัดพระนครสมัยนั้น ท่าน ก็ได้พัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรืองดังที่เห็นมาจนทุกวันนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูสุนทรธรรมวิจารณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระสุนทรธรรมวิจารณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระราชธรรมวิจารณ์ ในสมัยช่วงสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองหลวงปู่ทูบได้สร้างวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางเพื่อให้ลูกศิษย์ ไว้ป้องกันตัวคือเชือกคาดเอวสร้างตามตำรับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบมีเรื่องบอกต่อๆกันมาว่า เชือกคาดเอวของท่านที่ผ่านการปลุกเสกจนใช้การได้ต้องไม่ไหม้ไฟเมื่อโยนเข้ากองไฟเชือกคาดเอวของหลวงปู่ทูบ มีอภินิหารประจักษ์ แก่ผู้บูชามาก โดยเฉพาะด้านคงกระพันแขวคาดทำให้หลวงปู่ทูบ เริ่มมีชื่อเสียงมากตั้งแต่ครั้งนั้น มีลูกศิษย์นับถือท่านมากแม้แต่พระเอกยอดนิยมในอดีตเช่นมิตรชัยบัญชานอกจากนี้หลวงปู่ทูบ ยังได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกพระพิธีสำคัญบ่อยๆ ในสมัยมีชีวิต เช่นพิธีวัดปราสาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พิธี ยี่สิบห้า ศตวรรษเป็นต้น หลวงปู่ทูบสร้างพระเครื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบ มีหลายประเภท เช่น พระกิ่ง พระชัยวัฒน์ เหรียญ พระเนื้อผงพิมพ์ต่างๆ พระเนื้อผงของหลวงปู่ธูปโดยมากจะเป็นยันใบพัดอยู่ด้านหลัง เนื้อหาของพระผงจะแก่น้ำมัน ถ้าเป็นพระผงของหลวงปู่ธูป พุทธคุณจะโดดเด่นด้านเมตตา ค้าขาย แขวคาด เป็นที่โจทย์ขานกันมานักต่อนัก หลวงปู่ธูปเป็นที่รักเคารพของชาวบ้านละแวกนั้น อีกทั้งลูกศิษย์ลูกหาอีกมากมาย จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านจึงได้มรณภาพอย่างสงบ สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบ ด้านวัตถุมงคล หลวงปู่ธูป เขมสิริ วัดแคนางเลิ้ง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง ท่านเริ่มสร้างครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยท่านสร้างร่วมกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง เป็นพระสมเด็จสามชั้น พระรอด พระนางพญา และพิมพ์นางกวัก พระที่สร้างครั้งนี้เป็นพระเนื้อผง ผสมกับดินปูชนียสถาน และผงใบลาน ลงลัก ฉาบเนื้อ เนื้อในสีดอกเทา ด้านหลังจะเป็นรอยจาน ลึกลงไปในเนื้อทุกองค์ เมื่อสร้างเสร็จ ท่านก็จะแจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ และผู้มาแสดงมุทิตาจิต ที่เหนือนอกนั้น นำไปบรรจุที่ใต้ฐานพระประธาน พระชุดนี้ปัจจุบันหาดูได้ยาก นอกจากนี้ท่านได้สร้างตะกรุด เชือกคาดเอว พระเนื้อผงรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และอื่นๆอีกพอสมควร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ